ถ้ามีน้องแมวเหมียวตัวหนึ่งกำลังตกลงไปในบ่อจระเข้เพื่อนๆจะทำยังไง ได้ยินเสียงแมวไหมทุกคน
คือน้องอะติดอยู่บนหลังคาบ้าน
ซึ่งถ้าน้องกระโดดลงไปเนี่ยก็จะเจอกับบ่อจระเข้แบบพอดีพอดีเลยแล้วก็เป็นหน้าที่ของพี่เต่าซ่าที่วันนี้จะต้องมาช่วยชีวิตน้องแมวนะ
อะ
<laughs> ให้ดู location หน้างานหน่อยที่เห็นเป็นกำแพงกำแพงนี่คือกำแพงบ่อไอ้เข้นะจ๊ะถ้าเราเดินไม่ระวังเผลอกลิ้งลงไปเนี่ย
ที่ คือ ได้ลงไปจ้าเอ๋พี่เข้แน่นอน
แต่ภารกิจสู้แดดแบบนี้ขอแวะทาเคลียร์โน้ตแป๊บ
เมื่อเช้าทามาแล้วรอบนึงนะแต่ว่าอันนี้เติมซ้ำระหว่างวันคือน้องไม่ได้ช่วยแค่กันแดดอย่างเดียวนะแต่พอเติมซ้ำปุ๊บแล้วหน้าใสวิ้งเลยแล้วคนผิวแพ้ง่ายอย่างผมนะใช้แล้วก็ไม่เคยแพ้เลยแดดเคลียร์โน้ตดีจริงลองใช้ดูระหว่างที่พี่ชลวันเขานอนอาบแดดสบายใจนะเราก็ค่อยๆย่องเบาๆคือจริงๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราไม่ตกหลังคานะ
ด้วย กัน ระหว่าง ไป
<laughs> มาถึงตรงร่องที่เราได้ยินเสียงน้องแมวแล้วนะก็หย่อนบันไดลงไปโอ้ร่องแคบมากอึดอัดสุดๆอยู่ไหนเอ่ยเจ้าน้องแมวเหมียวนั่นไงเจอตัวแล้วโอ้น่ารักมากเลยอ่ะน่าจะเป็นแมวของเพื่อนบ้านนะเพราะว่าไม่มีอาการตื่นคนเลยก็ถือว่าโชคดีจริงๆที่น้องลงมาติดในร่องนี้นะซึ่งเป็นร่องตันไม่มีทางไปบ่อจระเข้ถ้าลงผิดร่องนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะเหมียว
โอ้ โห แล้วก็ ถ้า
<laughs> ก็คือที่น้องร้องเหมียวเหมียวเหมียวตลอดเวลาเนี่ยคือร่องมันลึกเกินกระโดดขึ้นไปไม่ได้ก็เลยเป็นผมนี่แหละที่ต้องหย่อนบันไดลงมาจับตัวน้องใต้คือแบบขี้นกฉ่ำมากแต่ก็รู้สึกดีที่น้องแมวปลอดภัยกลับมาได้
ข้าง โอ้
กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้เจ้าของน้องก็ติดต่อรับตัวแล้วเขาบอกว่าน้องตัวเนี้ยชื่อว่าน้องมังคุดนี่จับเต้นซะหน่อยระหว่างที่รอเจ้าของเขามารับนะเราก็ให้อาหารให้น้ำน้องก่อนหิวมากน่าจะติดบนหลังคามานานแล้วช่วงค่ำเจ้าของกลับมานะน้องมังคุดก็ได้กลับเข้าสู่อ้อมกอดอ้าวเฮ้ยไปไหน
ดู เพราะ
<laughs> กลับเข้าสู่อ้อมกอดของเจ้าของอีกครั้งหวังว่าคราวหน้าจะไม่มาเดินเล่นแถวบ่อไอ้เข้อีกแล้วนะมังคุดเต่าซ่ามหาประลัยสกรูด
ก็หวัง เตาซ่ามหาปลัยสกรูด